ทุกคน Germany today วันนี้เราจะมา ให้ความรู้เรื่องเงินที่ใช้ในเยอรมนีนะคะ จะเป็นเงินยูโรค่ะ นี่นะคะจะเป็นเงินยูโรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละใบกันค่ะ ว่าเขาใช้ราคาประมาณเท่าไหร่ของเงินไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ส่วนใบนี้นะคะจะเป็น 500 ยูโรนะคะ แต่ว่าธนาคารกลางยุโรปประกาศยกเลิกไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2516 เนื่องจากว่ามีค่ามูลค่าสูงเกินไป แล้วก็ถูกนำไปใช้ธุรกิจผิดกฎหมายนะคะ ก็เลยถูกยกเลิกไปค่ะ แบงค์ 500 ยูโร 1 ยูโรณวันนี้นะคะ ก็เท่ากับ 37.95 บาทนะคะ เงินใบนี้ก็คือ 200 ยูโรก็เท่ากับ 7,590 บาทนะคะ ดูด้านหน้าด้านหลังเงินของเขาจะแข็งๆนะคะ ด้านหน้าและด้านหลัง ใบต่อไปค่ะ 100 ยูโรก็เท่ากับ 3,795 บาทเงินไทยนะคะ ใบนี้ก็จะเป็นใบเก่าที่ใช้อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาจะมีผลิตใบใหม่ออกมาแล้วนะคะ แอนจะมาเปรียบเทียบให้ดูค่ะ ระหว่างใบเก่ากับใบใหม่นะคะ นี่ก็คือใบใหม่นะคะ ก็จะใหญ่กว่าใบเก่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าใหญ่ประมาณไหนค่ะ นี่นะคะก็จะลองเปรียบเทียบให้ดูก็คือใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ คือด้านบนก็เล็กน้อยนะคะ ด้านข้างก็จะประมาณนิดนึงนะคะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงไม่เยอะค่ะ ใหญ่ขึ้นมาไม่เยอะนะคะ ใบต่อไปนะคะ 50 ยูโรค่ะ ใบนี้แอนใช้เยอะและใช้บ่อยที่สุดค่ะ 50 ยูโรก็เท่ากับ 1,897 บาท 50 สตางค์เงินไทยนะคะ ใบนี้ 20 ยูโรนะคะ 20 ยูโรก็เท่ากับเงินไทย 759 บาทค่ะ จะเป็นใบออกฟ้าๆนะคะ ใบออกฟ้าๆส่วนอีกตัวนี้ก็จะเป็น 10 ยูโรค่ะ 10 ยูโรก็จะอยู่ที่ 379 บาท 50 สตางค์นะคะ เงินไทย แล้วก็ 5 ยูโรค่ะ ใบสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ก็จะอยู่ที่ 189 บาท 75 สตางค์เงินไทยนะคะ มาดูในส่วนของเงินเหรียญกันบ้างค่ะ เริ่มจาก 1 เซนนะคะ 1 เซนก็ไปคูณเอานะคะว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็เงินไทยอยู่ที่ 1 ยูโรเท่ากับ 37.95 นะคะ 1 เซนก็คูณไปค่ะ 2 เซนนะคะ 2 เซน ตัวนี้จะ 2 เซนก็ส่วนมากจะไม่ได้ค่อยใช้กันนะคะ ส่วนมากทางซุปเปอร์มาร์เก็ตจะเอาไว้ทอนนะคะ เงิน 1 เซน 2 เซนอะไรประมาณนี้นะคะ เหรียญนี้ก็คือ 5 เซนนะคะ คูณเป็นเงินบาทออกมาก็จะอยู่ที่ 1 บาท 89 สตางค์นะคะ นี่ 5 เซนนะคะ แล้วก็ 10 เซนค่ะ 10 เซนดูด้านหน้าด้านหลังนะคะ 10 เซน ดูต่อเลยค่ะ 20 เซนนะคะ 20 เซนก็จะอยู่ที่เงินไทยประมาณ 7 บาท 59 สตางค์ค่ะ อันนี้ก็ 50 เซนนะคะ 50 เซนก็ใช้ในเวลาเข้าห้างก็จะใช้เหรียญ 50 เซนนี้หยอดเข้าไปที่รถเข็นนะคะ เพื่อที่จะเอารถเข็นออกมาก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ นี่ 1 ยูโรนะคะ 1 ยูโรก็เท่ากับ 37.95 บาทเงินไทยค่ะ ดูด้านหน้าด้านหลังนะคะ ต่อไปก็จะเป็น 2 ยูโรค่ะ 2 ยูโรก็จะเป็นเงินเหรียญที่ใหญ่ที่สุดที่ใช้ในเยอรมนีนะคะ ก็จะอยู่ที่ 75 บาท 90 สตางค์นะคะสำหรับเงินไทยค่ะทุกคน ขอเสริมนิดนึงนะคะ เมื่อก่อนเยอรมนีใช้สกุลเงินมาร์กนะคะ มาจนถึงปีพ.ศ. 2545 ถึงมาใช้เป็นเงินยูโรนะคะ โดยมีอัตราแลกเปลี่ยนเงินยูโร 1 ยูโรเท่ากับ 1.95583 มาร์กนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย Let's go shopping ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ